จะเริ่มเล่น5 โมงเย็นนะเพราะเรากลัวที่จอดรถไม่พอ
อืมไม่พอแน่นอนอ่ะ
ใช่เรากลัวว่าที่จอดรถมันจะไม่พอเราก็เลย
นั่งตัวมาจองมองจอดรถไปเด้อ
ใช่ <laughs> เราก็เลยย้ายเป็น5 โมงเย็นนะ ถึง2 ทุ่ม
ขนาดไม่มีงานอะไรก็ที่จอดรถไม่พอแล้วนะ
ใช่แล้วถ้ามันมีงานมันจะพอไหม
10 กิโลอ่ะยังหนัก
เอามา ปรับปรุงยังเมื่อวานเนี้ย
หวานไป
เมื่อวานนี้หวานไป วันนี้ดีเลย
โอ
วันนี้ดี้มาก เฮ้ยวันนี้ดีเลยแหละ ดีเลยนะ สูตรไว้เลย
อืม
ไอ้กี้
แต่สีมันเหลืองสวยดีนะ
อร่อยอร่อยเฮ้ยมันดีเลยแหละ
อืม
มันดีมาก
กลมกล่อมเลย
มันทำเยอะขึ้นพี่ยามันก็เลยสูตรเลย
ตอนแปลตะแกรงมาวาง นี่มันจะดูสะอาดกว่านี้ แล้วมีผ้าปิดหรือกระจกปิด อาดเข้าไปแล้วมันจะไม่ช้ำ ตู้กระจกเรา ก่อนไป อร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ อร่อย นุ่ม
อืม
เอง อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
ไป ร้านนี้ก็ส้ม
ยืนหนึ่งเลย
อร่อย ทิ้งหน่อย ทอดมา
เขาอยากถ่ายรูปพี่ยาตั้งใจมา
ตั้งใจมา
3,000 คนดูสวัสดี
โอ้ยดูเยอะมากอ่ะ
คนดูเยอะ ไปไลฟ์ใน TikTok คนดูเยอะ
อืม
ได้ยิน <laughs> คนดูเยอะจริงๆ
เยอะเยอะมากเยอะมาก
กระแสมันเยอะ
อืม กระแสเยอะทุกวัน ตอนนี้มันมีกี่ร้านแล้วพี่ยาเคยนับไหมฮะ
โอ้ย เป็น100 กว่า ไปดมไปกินเชอรี่อร่อย
เชอรี่
มา